สวัสดีครับเจอกันอีกเช่นเคยกับเทพสายฟ้าราชาสงครามและตอนนี้จะเป็นตอนที่ 607-609 นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยไม่เลวเลยนี่เจ้าสามารถดึงพลังของมันออกมาได้แล้วพลังพิเศษของดาบนี่จะทำให้พลังของสมาชิกสำนักมาลัตติการแข็งแกร่งขึ้นอีกเหิมในฐานะที่ข้าถือเป็นยอดอัจฉริยะเจ้าพิจารณาแต่งงานกับข้าไหมฮะหากว่าเจ้าไม่กลัวว่าข้าจะทำลายโลกของเจ้าในคืนแต่งงานก็เอาสิลองดูได้เลยดูเหมือนว่าจะทำให้ราชินีผู้นี้โกรธแล้วสินะ ข้าก็แค่ล้อเล่นแค่นั้นละมีคนกำลังมา คารวะท่านเจ้าสำนักศิษย์พี่ทั้งสามลุกขึ้นเถิด ท่านเจ้าสำนักนี่ท่านทำอะไร เดี๋ยวเจ้าก็รู้เองแหละ ไม่ต้องตกใจไปนี่คือผลการฝึกฝนของข้าเอง อย่าได้กังวลไปเพียงแค่พวกท่านเชื่อในตัวข้า ท่านเจ้าสำนักนี่ท่านสามารถเคลื่อนย้ายค่ายกลพิฆาตมารด้วยฝ่ามือของท่านได้แล้วอย่างนั้นเหรอกระทั่งส่งพลังมาให้พวกเราได้อีกดูเหมือนว่ามันจะสำเร็จได้ด้วยดี ดูเหมือนพลังที่ข้าส่งให้พวกเจ้ามันจะไม่มีผลกระทบข้างเคียงอะไรเลย ฮ่าฮ่าฉันยอดเยี่ยมยิ่งนักสิ่งที่เจ้าสำนักคนก่อนทำไม่สำเร็จแต่กลับมาสำเร็จด้วยฝีมือของเจ้า ศิษย์พี่ท่านชมข้าเกินไปแล้ว ฮ่าไม่เกินไปหรอกพวกท่านทั้งสามการเตรียมพร้อมต่อสู้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ที่พวกเรามาที่นี่เพราะมีแขกคนสำคัญมาหาเจ้า แขกคนสำคัญอย่างนั้นเหรออมตะที่หนึ่งแห่งหมู่เกาะสังหารอมตะ เขามาทำอะไรที่นี่ ในที่สุดก็มาสักทีนะ พวกเราไปกันเถอะ ครับ พระราชวังลอยฟ้า ท่านอาจารย์ศิษย์พี่ฟูเหยียนผู้อาวุโสไทโค ท่านเจ้าสำนักชูเฟิงท่านคงเป็นอมตะที่หนึ่งแห่งหมู่เกาะสังหารอมตะใช่ไหม เจ้าไม่จำเป็นต้องสุภาพต่อข้าทุกคนออกไปก่อนข้าต้องการพูดคุยกับชูเฟิงตามลำพัง เพื่อความปลอดภัยของท่านเจ้าสำนักเกรงว่าจะไม่ได้ ท่านอาจารย์และทุกคนออกไปก่อนเถอะชูเฟิงนี่ไม่เป็นไรหรอกพวกท่านออกไปก่อนเถอะข้ารู้สึกว่าอมตะที่หนึ่งต้องการร่วมมือกับเรา หากท่านเจ้าสำนักกล่าวเช่นนั้นแล้วก็ออกไปกันเถอะ หากเกิดอะไรขึ้นก็เรียกพวกข้าละ ไม่ต้องกังวลไปพวกท่านออกไปกันได้แล้ว ข้ามาที่นี่ในวันนี้ก็เพื่อขอถามเจ้าอย่างหนึ่งหากข้าช่วยเจ้าจัดการกับหมู่เกาะสังหารอมตะเจ้าจะช่วยชุบชีวิตเฟยเอ๋อขึ้นมาได้จริงๆอย่างนั้นหรอ การชุบชีวิตขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยข้าไม่อาจรับประกันได้ที่ยอดเขาสายหมอกมีเทคนิคมากมายบางทีเทพสตรีเพียวเมียวอาจมีหนทางช่วยเหลือนางได้ชูเฟิงถ้าอย่างนั้นข้าจะช่วยเจ้าไปให้ถึงแผ่นหินสลักศาสตร์มืดซ่อนเร้นอมตะผันแปรที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเจ้าข้าอาจจะทรยศต่อพวกเขาแต่ข้าจะไม่ฆ่าพวกเขา ขอบคุณผู้อาวุโส ข้ามาแล้วท่านเจ้าสำนักเป็นไปได้ด้วยดี ยอดเยี่ยมยิ่งนักการได้คนอย่างเขามาเป็นพวกเดียวกันกับเราถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ใช่แล้วพวกเรามาเริ่มแผนการต่อสู้กับหมู่เกาะสังหารอมตะกันดีกว่าช้าก่อนชูเฟิ่งพวกเราได้ข้อมูลมาสองเรื่องข้าคิดว่าเราต้องบอกเจ้า ท่านพี่ฟูเหยียนมีเรื่องอะไรอย่างนั้นหรอ เรื่องแรกเลยก็คือ ทะเลตะวันออกปกติแล้วจะเป็นฤดูร้อนแต่กลับมีกระแสลมเย็นที่เต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็งทว่าหิมะและน้ำแข็งอยู่บนท้องฟ้าเท่านั้นเหมือนกับสัตว์ป่าที่มาจากหิมะ หรือว่าจะเป็นการถือกำเนิดขึ้นของกายาศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นหรอข้าเองก็ไม่มั่นใจเหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วข้าไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องธรรมดา ท่านพี่ฟูเหยียนแล้วอีกเรื่องเล่า เรื่องที่สองก็คืออีกไม่นานจะมีพิธีสมรสณยอดเขาสายหมอกเจ้าสาวคือจือหลิง มู่หลงสวิงเลื่อนพิธีให้เร็วขึ้นอย่างนั้นหรอไม่ใช่คู่สมรสของจือหลิงคือเจียงซีซา อะไรกันเจียงซือซาอย่างนั้นหรอ ความสวยของจือหลิงเป็นที่น่าตื่นตะลึงยิ่งนักกระทั่งนางยังเป็นผู้มีกายาศักดิ์สิทธิ์ทว่าต้านไถสวีนั้นก็มีไม้เด็ดที่ใช้ข่มขู่เจียงซีซาการสมรสระหว่างจือหลิงกับเจียงซีซาอาจจะเป็นกับดักก็ได้ในบัตรเทียบเชิญเจียงซีซาเขาไม่เพียงแต่ประกาศว่าเขามาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธเขายังบอกอีกว่าจือหลิงนั้นเป็นคู่รักของชูเฟิ่งแต่ทว่าชูเฟิ่งไม่สามารถถอนพิษโอสถลูกกรตึงสวรรค์ในร่างของจือหลิงได้เขาจึงไม่อาจทนต่อโศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้ แต่ว่าเบื้องหลังของมันเพียงต้องการกายาศักดิ์สิทธิ์ของจือหลิงเท่านั้นพวกเราจะทำอย่างไรกันดีข้าไม่อาจนั่งรออยู่เฉยได้แล้ว ดูเหมือนว่าเจียงซีซาจะเบื่อชีวิตแล้วสินะเจียงซีซายังกลัวต้านไถเสวียนเพราะว่ามันกลัวว่านางจะทำร้ายข่วงไปเหนียนข้าคิดว่ามันบังคับให้นางปรากฏตัวบัดซบเอ้ย จือหลิงเป็นคนรักของข้าข้าไม่ยอมให้มันแตะต้องนางเป็นอันขาด ชูเฟิ่งเจ้าจะทำอะไรข้าจะไปชิงตัวเจ้าสาวและสังหารพวกมันในวันสมรส ตกลงตามนี้หากพวกเราไม่ทำอะไรเลยมันต้องคิดว่ามันสามารถรังแกสำนักมารรัตติกาลของพวกเราได้แน่ส่งกำลังคนไปที่ยอดเขาสายหมอกเดี๋ยวนี้ น้อมรับบัญชา ยอดเขาสายหมอกข้าได้ยินมาว่าเจียงซีซาจะสมรสกับจือหลิงคู่มั่นของมู่หลงสวิง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ามันดูถูกพวกเราเกินไปแล้วดูเหมือนว่าเจียงซีซาผู้นี้จะลนหาที่ตาย ใต้ท้องทะเลพี่น้องทุกท่านพวกเราจะเริ่มการต่อสู้กันแล้วท่านเจ้าสำนักท่านแน่ใจหรือว่าค่ายกลที่ท่านเทพสตรีเพียวเมียวเกาจะอยู่ที่นี่ แน่นอนท่านไม่ต้องสงสัยในเรื่องนี้เลย ท่านอาจารย์โปรดช่วยข้าเปิดค่ายกลนี้เถิดครับ สวรรค์นั่นมันเกิดอะไรขึ้นข้ารู้สึกว่าเคยเห็นค่ายกลนี้ที่ไหนกันนะ ค่ายกลนี้หาใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทำได้ไหม ค่ายกลนี้ช่างแตกต่างจากค่ายกลกองทัพสังหารของเจียงซีซา หากรวมพลังของสำนักมารรัตติกาลแล้วก็ พวกเราจะสามารถสร้างกองทัพได้อย่างแข็งแกร่ง ในวันมงคลสมรสพวกเราจะเปิดใช้ค่ายกลนี้และโจมตียอดเขาสายหมอก หลังจากที่กองทัพเข้าโจมตี ข้าและอมตะที่หนึ่งจะเดินทางไปยังแผ่นหินที่สลักศาสตร์มืดเร้นลับอมตะผันแปร ท่านเจ้าสำนักสำหรับศาสตร์มืดซ่อนเร้นอมตะผันแปรไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเข้าใจมัน หากพวกมันเจอเราเข้า พวกเราจะทำเช่นไร ท่านเทพสตรีเพียวเมียวเคยบรรยายความยุ่งยากในพลังของมัน หากไม่มีอะไรผิดพลาดข้าคิดว่าภายในครึ่งวันข้าก็จะบรรลุ ครึ่งวันอย่างนั้นเหรอ ครึ่งวันก็พอแล้ว ไม่เช่นนั้นจือหลิงจะกลายเป็นภรรยาของมันแน่ ถ้าเช่นนั้นก็เอาตามนั้น เราจะทำตามคำสั่งของท่าน ทุกท่านหากเราได้รับชัยชนะ ข้าชูเฟิงจะตอบแทนพวกท่านอย่างงาม ท่านเจ้าสำนักจงเจริญ สำนักมารรัตติกาลจะเป็นผู้ชนะ อมตะที่หนึ่งข้ารู้ว่าท่านอยู่ที่นี่ ตอนแรกข้าคิดว่าเจ้าได้เป็นเจ้าสำนักพ่อชิวฉางเฟิง แต่ดูเหมือนว่าข้าจะคิดผิด ไปกันเถอะ ยอดเขาสายหมอก เหล่าสหายของท่านช่างไม่ธรรมดายิ่งนัก พวกเขาจัดงานขนาดใหญ่แม้จะในเวลาที่พวกเขาเสียคู่หมั้นให้กับคนอื่น ถึงมันจะน่าประทับใจ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ปล่อยให้งานสมรสนี้สำเร็จด้วยดีสินะ ในตำหนัก เจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ก่อน ข้าจะไปเอากุญแจค่ายกลเชื่อมมิติกลับมาให้เจ้าเอง ท่านไปเถิดผู้อาวุโส3 วันต่อมา ทำไมผู้อาวุโสอมตะที่หนึ่งถึงยังไม่กลับมาเล่า พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสมรสแล้วนะ ผู้อาวุโสอมตะที่หนึ่งในที่สุดท่านก็มา ทำไมท่านถึงไปนานนักเล่า ข้าไม่ได้พบกับท่านบรรพชนและท่านประมุขนานเลยทีเดียว พวกเขาจึงต้อนรับข้า ข้าจึงไม่อาจปฏิเสธหรือออกมาจากงานได้ แต่อย่าได้กังวลไป นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการ กุญแจค่ายกลเชื่อมมิติที่จะนำเจ้าไปสู่แผ่นหินศิลาสลักศาสตร์มืดซ่อนเร้นอมตะผันแปร ในวันอภิเษกสมรส สำนักมารรัตติกาลจะก่อปัญหา พอถึงตอนนั้นข้าจะพาเจ้าไปยังแผ่นหินนั่น ขอบคุณผู้อาวุโส บรรพชนได้บอกกับข้าว่าการจะบ่มเพาะพลังและทำความเข้าใจในศาสตร์มืดซ่อนเร้นอมตะผันแปรจะต้องใช้เวลามากกว่าครึ่งปี เจ้าคิดว่าจะทำสำเร็จอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโสไม่ต้องกังวลไป แม้ว่าศาสตร์มืดซ่อนเร้นอมตะผันแปรจะยากเพียงใดสำหรับข้า แค่ครึ่งวันก็เพียงพอแล้ว ดูเหมือนว่าข่าวลือนั่นจะไม่ใช่เรื่องเกินจริง เจ้ามันเป็นปีศาจชัดๆ หมู่เกาะสังหารอมตะไม่ควรมีศัตรูเช่นเจ้าเลย ท่านผู้อาวุโสท่านได้ยินข่าวลือของจือหลิงและคนอื่นๆหรือไม่ เจ้าอย่าได้กังวลไป ตอนนี้หมู่เกาะสังหารอมตะได้กลายเป็นหุ่นเชิดของเจียงซีซาไปแล้ว คงไม่มีใครกล้าลงมือทำอะไรในขณะที่เจียงจีซาไม่ได้สั่งหรอก หวังว่าคงไม่เกิดอะไรขึ้นจนกว่าวันพรุ่งนี้นะ แม้ว่าข้าจะมั่นใจแผนการในระดับสูง ทว่าอนาคตนั้นมีตัวแปรอื่นที่อาจจะเกิดขึ้น ครั้งนี้ชีวิตของข้าและเหล่าสมาชิกของสำนักมารรัตติกาลรวมไปถึงจือหลิงและคนอื่นๆเป็นเดิมพัน ไม่ว่ายังไงข้าต้องชนะ